พริกอะไรอย่างเงี้ยคือชอบมาก ลองกินให้ดูหน่อย ลองกินให้ดูหน่อย
ใครไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์นะ
กูเอง กูเอง
เข้าใช่ไหมน้ำจิ้มงากับซุปหม่าล่าไม่แน่ใจ
ฉันมั่วมากฉันใส่สามอย่างอ่ะ
วันนี้เป็นการเกลี้ยงต่อเนื่อง
ก็จะมีความแบบว่าขอแห้งขอแห้ง
วันนี้เรามาร้านที่ชื่อว่า
ชาบูแลบฉันเป็นคน request ร้านนี้ ฉันเห็นใน Facebook แล้วฉันก็รู้สึกว่าฉันเป็นคนชอบกินชาบูมาก แต่ที่เนี่ยมันมีความพิเศษเพราะว่ามันดูเป็นแลบเว้ยพี่คริส มันดูเก๋ แล้วมันก็ดูแบบน้ำจงน้ำจิ้ม นี่น้ำจิ้มแน่นมากพี่คริสต้องเข้าไปดูข้างใน
จริงๆ เนี่ยคริสก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบกินชาบูมาก ร้านนี้เนี่ยอยู่ตรงเกษตร อยู่บนถนนพหลโยธินค่ะ ก่อนที่มันจะไปทะลุถึงรามรามอินทราที่เป็นวงเวียนอะอะแถวนั้น
อ่า ถ่ายถ่ายรูปใส่ถ่ายรูป
ใส่ใส่ถ่ายรูป
ที่นี่นะคะ ชาบูก็คือทุกคนสามารถมี pot ของตัวเองก็คือมีถ้วยของตัวเอง แล้วก็มีเอ่อไอตัวทำร้อนอะตัวทำร้อนอะเขาเรียกว่าอะไรวะเครื่องเตาคือตัวทำร้อน
เตาค่ะเตา ตัวทำร้อนคืออะไร
เอ๊ะ เตามีเตาเป็นของตัวเอง
นี่คือน้ำซุปลอยมันร้อนอยู่
แต่มันมีน้ำซุปหลายแบบมากมันไม่ใช่มีแค่นี้ อันนี้คือแบบอันแบบปกติทั่วไป
เธอเป็นหุ้นร้านนี้เหรอ
ไม่ได้เป็นแต่อยากกินมากต้องเล่าอธิบายให้คนแบบเขารู้ว่าเออมันมีอะไรบ้างไง
อ๋อ ฉันอยากให้อ่านนี้
อ่านไม่ออกอยู่อ่ะอ่านเก่งจังเลย
เรียนรู้
เออมึงเดียวนะหิว
น้ำต้มแจ่ว
อ่ะ
ซุปหม่าล่า ซุปเนื้อพริกเผา
ซุกี้
ซุปสุกี้ น้ำดำ ซุปเบคอนอบเนย โอ้ตายแล้ว my god ซุปชีส
อุ้ย
ฉันรู้แล้วนี่คือหัวเชื้อ
เฮ้ ย
นั่นคือน้ำซุป you เทน้ำซุปลงไปแล้ว you ก็มาเลือกเลยค่ะว่า
ไม่ใช่นี่เหรอถูกเฮ้ย
หม้อนี้ you จะกินซุปอะไร ฉันเก่งมากฉันเก่งมาก
คนฉลาดอะแสดงว่ากินเก่งแน่ๆเลยอะแต่เราชอบแกงนี้มากอะคือเครื่องเคียงอะเป็นคนชอบกินกระเทียมพวกแบบพริกอะไรอย่างเงี้ยคือชอบมาก
เอามา
ลองกินให้ดูหน่อย ลองกินให้ดูหน่อย
ทำไมสูงจังเลยวันเนี้ย
ส้นไงพี่คริสมันเรื่องแค่นี้เอง แล้วก็อันนี้ค่ะ พวกแกงผักอุ้ยชอบมาก
นี่แล้วก็เหล่าลูกชิ้น น้องอัญชันของโปรดของฉัน
น้ำตรงนี้
เราไปเริ่มกินผสมผสมน้ำกันดีกว่าดรคริสวันนี้เราก็จะกินในของที่เราว่าเราน่าจะชอบก็คือซุปหม่าล่า
คนละหม้อคนละหม้อ
ก็คือสมมติเราเอาหม่าล่าเราก็หยิบเลยหนึ่งชุด หม่าล่าเขาก็ได้บอกไว้แล้วว่า น่าจะเข้ากับพริกแห้งพริกเสฉวนและหอมแดง
มันสื่อผสมกับมั่วๆไปเลยพี่คริสนี่
อ่ะมูมูไปเลยน้ำจิ้มงาแล้วกัน เข้าใช่ไหมน้ำจิ้มงากับซุปหม่าล่าไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
ฉันมั่วมากฉันใส่สามอย่าง
อ่ะพอมาถึงปุ๊บมาถึงที่โต๊ะเนี่ยเขาก็จะมีกระดาษไว้ให้นะคะ ติ๊กว่าคุณอยากจะกินเนื้ออะไรเนื้อหมู
คือน้ำลายเลยอ่ะแม่คือน้ำลายเลยอ่ะ
Oh my god เธอฉันทำเก่งมาก
ชาบูคือ never die ชอบ รักมาก นอกจากชาบูชอบหมูกระทะคือที่สุด
อืมของพี่คริสอร่อยจริงๆนะพลอยใส่ไป
ขอแอบชิม
ด
อืมก็จะมีความแบบว่า
ี
ขอแห้งขอแห้ง
<laughs>
ดูอันนี้พลอยสั่งเนื้อมานะคะ ถาดหนึ่งเมื่อกี้เขาบอกว่ามีสี่ชิ้น เกินนะ เกินนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะ
อันนี้หมูสันคอค่ะเป็นหมูที่มันน้อยตายแล้วหมูอร่อยมาก ดี
ของพลอยเป็นแบบว่าพอนสึก็จะเป็นแบบออกแบบเปรี้ยวๆน้ำดำพอนสึ
ไหนๆเรามาร้านวิทยาศาสตร์แล้ว ฝนครีเอทีฟสุดเปรี้ยวของเราก็คือบอกว่าต้องทดสอบอะไรวิทยาศาสตร์นิดนึง
เออ
คืออะไรคะวันนี้คืออะไร
อามาตอบนะ แยกกันตอบแล้วกันนะ หรือว่าช่วยกันตอบก็ได้ ใครเป็นคนคิดกฎแรงโน้มถ่วงระหว่าง
ข้ามๆไปเลย
เซอร์ไอแซคนิวตันหรืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์
ไอแซคนิวตัน
ไอ
Yes
หลุยส์ปาสเตอร์หรือหลุยส์โปสเตอร์
ลุยพอตเตอร์ แหมอะไรเร็วเชียว
อริสโตเติล
ไอโรเติ้ลกระเป๋าอันนั้นอะ
เป็นเป็นศิษย์เอกของใครระหว่างเพโตรหรือพลูโต
อ๋อ เฮโต
ใครไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์นะ
กูเองกูเอง
ที่นี่คือที่สำคัญค่ะ อย่างของคุณส่วนของพลอยอ่ะอาจจะชอบรสชาติแบบนี้ แต่บางคนที่แบบอุ๊ยอยากกินอยากกินแล้วก็ปรุงแล้วก็คือสุดท้ายไม่อร่อยสักทีอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเขาไม่หักคะแนนขอซุปใหม่ขอหม้อใหม่ได้เลยฟรีอยู่ในสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทหรือปุ๊บ
โหคุ้มว่ะที่เขาบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราชอบแบบน้ำซุปที่นี่มากๆนะส่วนผสมของที่นี่มากๆคุณสามารถซื้อน้ำซุปกลับบ้านได้ด้วยคือกินที่บ้านตอนกลางคืนยังได้อีก
คือทุกที่ที่เราพาไปเนี่ยมันเป็นแบบว่าเรื่องของเน็ตไอดอลเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวให้พลอยกินก่อนเดี๋ยวคุณจะพาไปดูว่ามุมไหนถ่ายรูปได้บ้างไปหาเราไปดูกันมุมแรกคือต้องตรงนี้เลย ให้เห็นนี้นะ experimental station ไปกว้างๆไปกว้างๆหนึ่งหนึ่งสองสามอ่ะมุมที่สองค่ะเนื่องจากเขามีนี่นะคะชาร์ตต่างๆเราก็เอาแก้วจากที่โต๊ะมานะคะหลอดเขาก็มีให้สะอาดถูกถูกสุขลักษณะอนามัยสีสีเน็ตไอดอลต้องใช้ค่ะถ่ายค่ะแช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 ะตรงนี้คือได้หมดทุกอย่างเลยเน็ตไอดอลชอบมากเพราะว่าพื้นหลังแกก็คือจะจะตุ๊บตัวตุ๊บหน้าตุ๊บตุ๊บทุกอย่างได้หมดตรงนี้เป็นการเกลี้ยงต่อเนื่องลายไปหมดสำหรับคนแน่จริงเปียงเปียงเปียงไม่ต้องตุงตรงนี้ต้องเป็นยังไงรู้ป่ะต้องเป็นกว้างเห็นทั้งหมดนี้นะเฟรมคือเห็นทั้งหมดนี้แล้วก็ให้เพื่อน snap ไปอ่ะสะบัดอ่ะเดินฉันฉันแค่เดินผ่านแต่อีกมุมนึงถ้าเป็นฉันณวันนี้ลุงคะขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะขอบคุณค่ะของฉันก็จะเป็นตรงนี้ด้วย รถคันนี้ก็คือเปรี้ยวมากๆอะไรนะคะอะไรนะคะได้คิวแล้วเหรอคะ
เมื่อกี้ไปถ่ายรูปเป็นไงบ้าง
ได้มุมเยอะแยะมากมายไปหมดเลยค่ะ
ได้มาไปหมดเลยค่ะแสดงว่าต้องได้เยอะจริง สมมติว่าใครอยากจะมากินที่นี่นะคะ ชาบูแลบก็สามารถมาได้เลยค่ะ มันมีสองสาขานะคะ เอาที่สะดวกเลย จะเป็นที่สยามก็ได้หรือว่าจะเป็นที่นี่ก็ได้นะคะ สามเจ็ดเก้าค่ะ ก็เป็นราคาที่แบบว่าคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าคุณสามารถนั่งได้กี่ชั่วโมงก็แล้วแต่เลยค่ะ แล้วก็เนื้อทุกอย่างน้ำซุปนี่คือแบบ the best นี่คือไปเติมมาอีกอันนึงแล้วนะ เดี๋ยววันหลังจะพาไปที่ไหนยังไงติดตามแล้วกันนะคะ